ฉันช่วยไม่ได้แม่
ยามบ่ายแก่ๆ ดวงตะวันเริ่มคล้อยต่ำ ฝูงนกน้อยใหญ่ต่างส่งเสียงกู่ร้องขานรับ เป็นสัญญาณว่าได้เวลาเลิกภารกิจการงานแล้ว
เฮ้ย สน กลับบ้านหรือยัง
กลับสิเรื่อง ฉันเก็บของตั้งนานแล้ว ครู่ต่อมา ชายฉกรรจ์ทั้งสองก็เดินคุยกันมาตามประสาชาวไร่ชาวนา
สน ปีนี้จะปลูกอะไรดีล่ะ
<sighs>
อะไรกันอะไรกัน เรื่องแค่นี้ถึงกับต้องถอนหายใจยาวขนาดนั้นเชียวเหรอ
ก็ฉันเบื่อว่ะ
แกจะเบื่ออะไรนักหนา ฉันไม่เห็นแกจะทำอะไรเลย เห็นนั่งนั่งนอนนอนปล่อยเวลาให้หมดไปเฉยเลย
ฉันรู้สึกว่าชีวิตมันน่าเบื่อ ไม่มีอะไรสนุกสนาน มีแต่ความเงียบเหงา
แล้วไอ้ชีวิตสนุกสนานที่แกว่านั่นน่ะ มันเป็นอย่างไรอ่ะ
ชีวิตสนุกสนานก็ต้องมีเสียงเพลงแสงสี
เพลงผมวิบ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 เพลง
เสียงผู้คนอึกทึกเฮฮา
ชีวิตอย่างที่แกว่านั่นน่ะ มันเป็นชีวิตของคนเมือง แกฟั่นเฟืองเกินไปมั้ง คนชาวไร่ชาวนาอย่างเราจะเอาความรู้ที่ไหนไปทำงานในเมือง
ไม่รู้ละ ฉันเบื่อกลิ่นโคลนสาบควายเต็มทนแล้ว ฉันจะเข้าไปใช้ชีวิตในเมือง จะได้ไม่มีใครว่าฉันเป็นไอ้คนบ้านนอกอีก
สน ฉันคิดว่าแกคิดใหม่ดีกว่าน่า มันเป็นไปไม่ได้หรอก
เป็นไปได้สิ ฉันตั้งใจแน่วแน่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย นั่นงู ไม้นี่แหละ
สน แกจะทำอะไร
สนหยิบไม้ท่อนเขื่องขึ้นมากำไว้ในมือ เตรียมพร้อมจะขว้าง
งูเหรอ ฉันเกลียดงู มันต้องตาย เฮ้ย อย่า แกจะตีมันทำไม
เสียงไม้ในมือของนายสนแหวกอากาศหมายหัวเจ้างูนั้น แต่เจ้างูตัวเคืองรอดตายอย่างหงุดหงิด ก่อนที่เจ้างูตัวเคืองจะเลื้อยเข้าไปในพงหญ้า มันได้หันมามองคนที่ช่วยชีวิตมันไว้ แกช่วยชีวิตไอ้งูบ้านั่นทำไม แล้วทำไมถึงจะต้องฆ่ามันด้วย มันไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้เราซะหน่อย
ต่างคนต่างอยู่ไม่ดีกว่าเหรอ
แกไม่เห็นยังไง มันกำลังไล่ฆ่านกนะ
นั่นมันก็วิถีของชีวิต การหาอาหารเพื่อความอยู่รอด
ก็อย่างที่แกว่านั่นแหละ ฉันไม่อยากเป็นไอ้บ้านนอก มันก็เป็นวิถีชีวิตของฉันเหมือนกัน อย่างนี้ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ฉันจะไม่เป็นชาวนาชาวไร่อีกแล้ว เฮ้ย ใจเย็นๆก่อนสิ ฉันขอโทษที่ขวางแกเรื่องตีงู ฉันเพียงแต่ไม่อยากให้แกทำบาป ไม่ต้องมาขอโทษฉัน มันไม่เกี่ยวอะไรกับไอ้งูบ้านั่นหรอก ฉันต้องการเลือกทางเดินของชีวิตของฉัน ก็เพราะทางเดินของชีวิตของแกนี่แหละ ฉันถึงเป็นห่วงไง อยู่ทำนาทำไร่ที่นี่เถอะ เก็บเกี่ยวพืชผลเสร็จก็ได้เงินแล้ว ไม่ต้องไปดิ้นรน อดมื้อกินมื้อให้ลำบากเปล่าๆอย่าไปเลยนะสน ทำไปก็เหนื่อยเปล่า ที่ดินสักแปลงก็ไม่มีเป็นของตัวเอง เรื่องที่ดิน ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ ที่ดินฉันมีตั้งเยอะ ทำคนเดียวไม่ไหวหรอก โธ่พี่เรือง เช่าที่ดินทำกิน ทำเหนื่อยเท่าไหร่ก็ไม่มีทางรวยหรอก รวยสิสน ต้องมีที่ทำกินเป็นของตัวเองแน่ แต่สนต้องพิสูจน์ตัวเองก่อน ว่าจะไม่ท้อถอย พี่เรืองพูดอย่างกับว่าจะแบ่งที่ดินให้ฉันทำกิน ใช่ พี่แบ่งให้ แต่สนต้องพิสูจน์ให้แน่ใจก่อน จะให้ฉันพิสูจน์ยังไง หรือว่าพี่เรืองจะให้ฉัน ทำให้รู้ว่าฉันคือเกษตรกรตัวจริง นั่นแหละ ใช่ ถ้าสนทำได้ ฉันจะโอนกรรมสิทธิ์ให้เลย สนไม่พูดสิ่งใดต่อ เขาก้าวขาเดินจากที่นั่นไปเฉยๆ อ้าว แล้วกัน เช้าวันรุ่งขึ้น สน สนเอ้ย ไปกันเถอะ สายมากแล้วนะ นายเรืองเรียกนาน แต่ก็ไม่มีเสียงขานรับจากนายสน หรือว่ามันยังไม่ตื่นจากที่นอน นายเรืองจึงย่องเข้าไปดูบนบ้าน เฮ้ ในห้องนอนก็ไม่มี นายเรืองมองหาจนรอบบ้าน แต่ก็ยังไม่เจอ จึงเดินไปดูที่ห้องน้ำหลังบ้าน เอ๊ะ ในห้องน้ำก็ไม่มี เอ๊ะดูว่ามันจะไปเก็บผักมาทำข้าวกลางวัน กลับไปนั่งรอมันที่บ้านสักพักแล้วกัน การรอคอยผ่านไปครู่ใหญ่ แต่ทุกอย่างก็เงียบสงัด ถ้าเป็นอย่างนี้ ก็แสดงว่าสนมันทิ้งบ้านทิ้งช่อง เข้าไปผจญภัยในเมืองแล้ว เอาถ้าตัดสินใจอย่างนั้น ฉันก็ขอให้แกโชคดีแล้วกัน ในขณะนั้นเอง เอ๊ะ เสียงอะไร มันมีคนกำลังวิ่งมาทางนี้ นายเรืองชะเง้อมองด้วยความสงสัย นายเรืองเห็นนายสนใส่ตีนหมา วิ่งตรงมาที่บ้านด้วยความเร็วสูง และนายสนก็รีบโดดขึ้นบ้านในทันที สน แกหนีอะไรมา เฮ้ย ไม่เห็นคนได้ไงนะ นายสนรีบฉวยกระเป๋าออกจากห้องอย่างรีบร้อน สน หนีอะไรมา อย่ามายุ่งกับฉันนะ สนโดดลงจากบ้าน วิ่งหนีหายไปอย่างรวดเร็ว เจ้าสนมันน่าจะหนีอะไรสักอย่าง แล้วก็น่าจะไม่ใช่เรื่องดี มันคงทะเลาะกับใครหรือเปล่า นายเรืองนั่งใคร่ครวญคาดเดาเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น และระหว่างนั้นเอง อ้าว ใครมาอีกแล้วนะ มีผู้ชายคนหนึ่งวิ่งมาทางนี้บ้างไหม ฉันเห็นมันวิ่งมาที่บ้านหลังนี้แหละ มันวิ่งไวจริงๆเลยอะ นายเรืองตะลึง โอ้ย ตำรวจ ทำไมมากันทั้งสองคนเลย อ้าว เลยนิ่งเงียบซะงั้น ฉันถามว่าเห็นผู้ชายวิ่งผ่านมาทางนี้ไหม ฉันไล่ตามมันมา คลาดกันแค่นิดเดียวเอง ฉันเห็นมันแวบๆนะ วิ่งฝ่าดงหญ้าหลังบ้านไปตั้งนานแล้ว ว่าแต่มันไปก่อคดีอะไรไว้เหรอคุณตำรวจ เล่นการพนันแล้วทะเลาะตีกันปางตาย ไอคนที่หนีไปนั่นแหละ ตัวแสบสุดๆเลย
เหียตามไปคงไม่ทันแล้ว ผมว่าเราวิทยุให้ด่านดักจับไว้ดีกว่าไหม
ก็ดี งั้นเรากลับกันได้แล้ว ตำรวจสองคนก็ลากลับไป ฉันขอโทษนะคุณตำรวจ ฉันจำเป็นต้องโกหก เจ้าสนเอ้ยคงจะยากซะแล้วที่จะชักจูงให้กลับมาเป็นคนดี คนอย่างแกคงกู่ไม่กลับแล้วละแน่เลย นายเรืองรีบย้อนกลับบ้านแล้วหายเงียบเข้าไปในห้องไม่ยอมออกมาเลย แม่ครับ ผมเสียใจ และผมต้องขอโทษแม่ด้วย ที่ไม่สามารถทำตามที่แม่สั่งเสียไว้ได้ นายเรืองนั่งรำพึงรำพันตรงหน้ารูปบานใหญ่ ตอนนี้เขาก่อเรื่องผิดกฎหมาย ถูกตำรวจตามจับ จนต้องทิ้งบ้านหนีไปแล้ว ผมขอโทษนะครับ ที่ไม่สามารถทำให้สนเป็นคนดีได้ แต่ถ้าเขาสำนึกผิด กลับมาบ้าน ผมจะดูแลเขาเหมือนเดิม ย้อนมาที่นายสนวิ่งกระหืดกระหอบเตลิดไปไกล โดยคิดไปว่าตำรวจยังไล่ตามจับตนอยู่ <laughs> ฉันไม่ยอมให้ตำรวจจับหรอก นายสนไม่รู้เลยว่าตำรวจไม่ได้ตามเข้ามาแล้วนายสนทรุดตัวนั่งอย่างหมดเรี่ยวแรง โอ้ย เหนื่อยแทบขาดใจนายสนนอนแผ่ปล่อยตามสบาย จนเริ่มคลายหายเหนื่อยล้า ฉันจะไปไหนดีนะ ถ้าย้อนกลับไปทางเดิม มีหวังถูกจับเข้าคุกแน่ เราต้องเลือกเดินตามที่เราถนัดที่สุด ไปหาไอ้นัทดีกว่า มันอาจจะช่วยเรา ได้งานเบาๆเงินดีๆทำได้ก็ได้ งานนี้ต้องลุยถึงกรุงเทพซะแล้ว ดี จะได้เพิ่มรสชาติให้กับชีวิต คิดได้เช่นนั้นนายสนจึงรีบเดินทางเข้าสู่กรุงเทพ ตู้โทรศัพท์สาธารณะ นัดเหรอ นี่ฉันเองนะ สน สนไหนอ่ะ อ๋อ นึกออกแล้ว สนไกลปืนเที่ยงใช่ไหม ใช่ ทั้งสองคนคุยกันสั้นๆ แค่เพียงเข้าใจเท่านั้น สนจึงรีบไปหานัทที่บ้าน
นัดสนเอง ครู่ต่อมาก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเปิดประตูออกมาจากบ้านของนัดโอ้ขอโทษครับ ผมคงมาผิดบ้าน ไม่ผิดหรอก นี่แหละบ้านคุณนัทเชิญค่ะ สนเดินเข้าไปในบ้านตามคำเชื้อเชิญ แกมีปัญหาอะไรสน ถึงได้เตลิดเข้ากรุงเทพ ก็มีนิดหน่อยแหละ ฉันถูกโกงไฮโล เลยตีมันด้วยไม้หน้าสาม ถึงได้หนีมานี่แหละ ไม่รู้ฉันตีมันตายหรือเปล่า ฝีมือไฮโลของแกยังเซียนอยู่ แล้วนี่ใครกล้าโกงแกวะ นัดช่วยหางานให้ฉันทำหน่อยสิ งานเหรอ ฉันจะไปหาที่ไหน อาชีพฉันยังอยู่แต่ในบ่อนการพนันเลย เมื่อกี้พี่นัทบอกว่าเป็นนักพนันไฮโลฝีมือดีไม่ใช่เหรอแถมนักเลงอีกด้วย มันเป็นงานในบ่อน แกจะทำเหรอสน มันเป็นความต้องการของฉันอยู่แล้ว ในที่สุดสนก็ได้ทำงานตามที่ตนเองต้องการ แกนี่มีดวงในการพนันจริงๆแล้วนะเจ้าสน ในขณะนั้นเอง พี่นัทเสี่ยเชิญพบครับ นัทรีบมาพบเสี่ยที่ห้องโดยเร็ว ผมนัทขออนุญาตพบเสี่ยครับ ภายในห้องทำงานของเสี่ย เฮ้ย นัทฉันกำลังทำงานใหญ่ เลยจะปรึกษาซะหน่อย ฉันต้องการที่ดินที่อยู่ห่างไกลความเจริญ สัก20 ไร่ นัท แกจะหาให้ฉันได้ไหม ขอโทษครับเสี่ย จะทำรีสอร์ทส่วนตัวเหรอครับ ไม่ใช่ ฉันจะสร้างโรงงานทางต่างประเทศส่งออเดอร์มา เราหาของป้อนตลาดให้เขาไม่ทัน ฉันเลยตัดสินใจเป็นผู้ผลิตเอง จะได้รวยเป็นกอบเป็นกำ ผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับ สบายใจได้เลย ผมจะคุยกับเจ้าสนดูก่อน เพราะบ้านมันอยู่ต่างจังหวัดไกลหูไกลตาผู้คน เจ้าสนเด็กใหม่น่ะเหรอ ฝีมือมันดีมากเชียว ไม่ธรรมดาเลยนะ แต่เราจะไว้ใจมันได้หรือนัด ไม่ต้องห่วงครับเสี่ย เจ้าสนมันชอบเงินชอบผู้หญิงชอบความสบาย เดี๋ยวทุ่มเงินก้อนโตๆให้มันพอใจ มันก็ยอมทุกอย่างแล้ว ที่สำคัญแม่บุญธรรมเจ้าสนน่ะ มีที่ดินเกือบ100 ไร่นะเสี่ย ในที่สุดเสี่ยก็เชื่อใจ มอบให้นัดมาเกลี้ยกล่อมสนให้ยอมรับ ฉันว่านะ แกรวยได้แน่ๆ อยู่ที่ว่าแกจะช่วยหรือไม่ช่วย โธ่นัดเงินน่ะเป็นล้านๆทำไมฉันจะไม่อยากได้ล่ะ แต่แม่ไม่ได้โอนให้ฉันสักแปลงเลย แต่ฉันว่าแกน่าจะกลับไปทวงสิทธิ์ของแกที่บ้านนอกนะ แล้วนี่ค่าใช้จ่ายการกลับไปทวงสิทธิ์อยู่ในซองนี่200,000 บาทฉันจะกลับไปได้ยังไง แกก็รู้ฉันยังมีคดีอยู่ที่โน่น กลับไปมีหวังมันแจ้งตำรวจจับฉันแน่ จะกลัวอะไร เอาเงินปิดปากมันไปก็หมดปัญหาแล้ว พูดหว่านล้อมจนสนยินยอมทำตาม ถ้างานนี้สำเร็จแกก็รวยเป็นล้านแน่ ที่บ้านในเรือน ใครมาวะ สนนี่นา ครู่ต่อมา สวัสดี สน ไปอยู่ไหน ไม่ส่งข่าวมาบ้างเลย สบายดีหรือเปล่า สวัสดีจ้ะพี่เรือง นายเรืองหันซ้ายแลขวาดูท่าหวาดหวั่น สน พี่ว่าเข้าไปคุยในบ้านดีกว่านะ พี่เรืองคงหมายถึงเรื่องทะเลาะในวงไฮโลใช่ไหม ถ้าเป็นเรื่องนั้นไม่ต้องห่วง ผมเอาเงินไปปิดปากมันแล้ว มันไม่เอาเรื่องแล้ว ถ้างั้น พี่ก็คงไม่ต้องถามว่าแกสบายดีไหม เพราะสนมีเงินมาปิดปากคู่กรณีได้ ก็ต้องอยู่ดีมีสุขไม่มีทุกข์โศกแน่นอน ครับพี่เรือง และผมยังเอาความสุขมาฝากพี่ด้วยนะ สนใจไหมล่ะ
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าฉันกำลังจะเอาเงินหลายล้านมากองให้ตรงหน้าพี่น่ะสิ ฝันไปหรือเปล่า จะเอาเงินล้านมาจากไหน ไม่ได้ฝันหรอก แค่พี่เซ็นชื่อในสัญญาซื้อขายเท่านั้น ได้เงินล้านแล้ว ขายอะไร ดินไงพี่ ที่ดินผืนนี้แหละ เปลี่ยนเป็นเงินล้านดีกว่า ชีวิตจะได้สุขสบาย ไม่ต้องเหนื่อยยากลำบาก อยากได้อะไรก็ได้ เหมือนเนรมิตเลยนะพี่
ว่าไงนะ แกจะให้ฉันล้างผลาญสมบัติของบรรพบุรุษเหรอ เลิกคิดได้เลย ฉันไม่ขายเด็ดขาด
นายสนไม่ละความพยายาม พูดหว่านล้อมต่างๆ และในที่สุด
หยุดพูดได้แล้ว สน
สนจำใจต้องเดินลงจากบ้านนายเรืองไป คนอะไรโง่จริงๆ เงินเป็นล้านๆไม่เอา คนโง่แบบนี้ไม่น่ามีชีวิตอยู่เลย สนหยุดชะงัก ใช่แล้ว พี่เรืองสมควรตาย และต้องตายด้วยอุบัติเหตุที่เหวแห่งนี้
แกพาฉันมาที่นี่ทำไม
มาดูดินถล่ม ไปดูสิ ตรงทางขาดนั่นน่ะ นายเรืองไม่รู้ว่าสนคิดปองร้าย เขาจึงไปที่จุดอันตราย
ดินถล่มมากเลยเหรอ
นายสนกระยิมยิ้มอย่างเหี้ยมเกรียม
ตายซะเถอะ พี่เรือง
ก่อนที่สนจะได้ลงมือทำตามความคิดของเขา
ก็ต้องสะดุ้ง
แล้วสนก็ได้เห็นเจ้าของเสียง โอ้ย ตายแล้ว งู ช่วยด้วย งู สนตกใจสุดขีด วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต โดยลืมไปว่าตรงหน้าเขาคือปากเหว ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันกลัวงู ร่างของสนลอยละลิ้วร่วงสู่ก้นเหว กระแทกโขกหินตายอย่างช่วยไม่ได้ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย นายเรืองตกตะลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โอ้ สน ไม่น่าเลย
แล้วนายเรืองก็เห็นงูตัวเล็กๆตัวหนึ่งเลื้อยไปจากบริเวณนั้น
เจ้ากลัวงูตัวแค่นี้น่ะเหรอ
ฉันสังหรณ์ว่าน่าจะเกิดเหตุการณ์เลวร้ายขึ้นแน่ๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ช่วยชีวิตฉันไว้ เพราะดูรอบๆบริเวณนี้แล้วยังไม่เจอดินถล่มตรงไหนเลย จบบริบูรณ์ ถ้าชอบหรือไม่ชอบก็ตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งดิ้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 งตรงนี้ด้วยนะครับ